สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ถ่ายทอดสดจากกรุงวอชิงตันและห้องส่งของเรานะครับ ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้นะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ สหรัฐประณามการที่ไทยส่งกลับชาวอุยกูร์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงขั้นสุด ขณะเดียวกันหลายเสียงห่วงชะตากรรมชาวอุยกูร์แม้ไทยจีนยืนยันสวัสดิภาพ ทรัมป์ต้อนรับนายกอังกฤษยังไม่รับปากเรื่องส่งเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพในยูเครน และ อี ยู พร้อมสู้ตาต่อตาหลังทรัมป์ขู่ตั้งกำแพงภาษีกล่าวหายุโรปมุ่งหาเรื่องสหรัฐ ที่สหรัฐครับเปิดสถิติโรคหัดระบาดเมื่ออเมริกามีผู้เสียชีวิตรายแรกในรอบ สิบ ปี และนักแสดงออสการ์จีนแฮกแมนเสียชีวิตพร้อมภรรยาและสุนัขในบ้านทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ ครับวันนี้เราลุกขึ้นมาทำข่าวตั้งแต่เช้าที่กรุงวอชิงตันนะครับเรื่องราวที่ทางไทยนั้นส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปที่ซินเจียงประเทศจีนนะครับปฏิกิริยาแรกที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือมาจากรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับรัฐมนตรีมาโครูบิโอแห่งกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นออกแถลงการประณามการที่ไทยส่งตัวชาวอุยกูร์ไปยังจีนวันพฤหัสบดีโดยระบุว่าการดำเนินการของไทยเสี่ยงต่อการละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศนะครับรูบิโอกล่าวในแถลงการว่าเราขอประณามด้วยถ้อยคำที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อการบังคับส่งกลับชาวอุยกูร์อย่างน้อย
ครับ
สี่สิบ คนไปยังจีน ที่ซึ่งพวกเขาไม่ได้รับสิทธิ์ตามวิธีทางทางกฎหมายที่ถูกต้องและ เป็นที่ซึ่งชาวอุยกูร์เผชิญกับการตกเป็นเหยื่อถูกบังคับใช้แรงงานและการกระทำทารุณนะครับ รูบิโอกล่าวว่าสหรัฐรู้สึกตระหนกกับการดำเนินการของไทยซึ่งเสี่ยงต่อการละเมิดพันธสัญญาระหว่างประเทศที่ไทยมีภายใต้อนุสัญญาของสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทรมานและอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการสูญหายนะครับแถลงการของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุด้วยว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำขัดกับประเพณีที่มีมายาวนานของประชาชนไทยในการปกป้องผู้ที่มีความเสี่ยงที่สุดและไม่เป็นไปตามคำตั้งมั่นของไทยที่จะปกป้องสิทธิมนุษยชน เขาบอกอีกด้วยว่าสหรัฐเร่งเร้าให้รัฐบาลประเทศต่างๆ ที่ซึ่งชาวอุยกูร์เข้ามาเพื่อให้ได้รับการปกป้องไม่ยอมส่งกลับคนเหล่านี้ไปยังจีน แถลงการดังกล่าว บอกด้วยนะครับว่าจีนซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคคอมมิวนิสต์ดำเนินการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่พุ่งเป้าไปที่ชาวมุสลิมอุยกูร์และชนกลุ่มน้อยอื่นๆในซินเจียง สหรัฐยังได้เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จีนเปิดให้มีการยืนยันอย่างเป็นประจำเรื่องความเป็นไปของชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับ ส่วนรัฐบาลไทยนั้นรูบิโอบอกว่าจะต้องยืนยันและตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบว่าทางการจีนได้ปกป้องสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์ ก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีระบุระหว่างการแถลงข่าวการส่งตัวบุคคลเหล่านี้กลับจีนบอกว่าเป็นไปตามหลักกฎหมายสากลทุกอย่างและผู้ที่ถูกส่งกลับนั้นเลือกที่จะเดินทางไปยังจีนโดยสมัครใจและไม่ได้มีการบังคับข่มขู่พร้อมขอให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นว่าชาวอุยกูร์ที่ทางไทยส่งไปนั้นทั้งหมดจะไม่พบกับสิ่งที่ทุกคนกังวล สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยโพสต์ข้อความยืนยันเรื่องนี้ที่มีเนื้อความว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย สี่สิบ คนถูกส่งตัวกลับซินเจียงของประเทศจีนจากประเทศไทยโดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำของบริษัทการบินพลเรือนของจีนฝ่ายจีนระบุว่าทางการจีน กล่าวนะครับว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ถูกส่งกลับจีนในครั้งนี้ ครั้ง ถูกควบคุมตัวอยู่ในไทยเกินกว่า สิบ ปี เนื่องจากปัจจัยระหว่างประเทศที่ซับซ้อน หน่วยงานความมั่นคงสาธารณะและหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศจีนได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อให้คนเหล่านี้กลับบ้านโดยปฏิบัติตามข้อกำหนดและการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดได้มาตรฐานยุติธรรมและมีอารยะและช่วยให้พวกเขากลับบ้านไปใช้ชีวิตปกตินะครับ ส่วนคุณเยี่ยมยุทธนั้นมีรายงานนะครับปฏิกิริยาอื่นๆรวมทั้ง ข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องและทำให้ เข้าใจได้นะครับถึงเรื่องนี้ในบริบทของความสัมพันธ์ไทยจีนครับ
ครับการแถลงข่าวของรัฐบาลไทยในวันพฤหัสบดีที่อธิบายว่าการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนนั้นเป็นกระบวนการที่ไตร่ตรองมาอย่างดีนะครับแต่ถึงกระนั้นเวทีนานาชาติยังคงมีคำถามถึงอนาคตของผู้คนที่เพิ่งถูกส่งกลับสู่ประเทศต้นทางครับ สื่อมวลชนและผู้สังเกตการณ์ต่างตามหาคำตอบในประเด็นนี้นะครับหลังมีรายงานว่ารถของผู้ต้องขังที่ปิดหน้าต่างทึบนั้นนำตัวคนกลุ่มหนึ่งออกจากสถานกักตัวคนต่างด้าวที่ซอยสวนพลูในกรุงเทพมหานครตั้งแต่เช้ามืดวันพฤหัสบดีจนกระทั่งช่วงบ่ายวันเดียวกันครับสถานทูตจีนประจำประเทศไทยโพสต์ภาพและข้อความบน เฟซบุ๊ก ว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สี่สิบ รายจากไทยนั้นถูกส่งตัวกลับไปยังซินเจียงประเทศจีน ในช่วงค่ำวันพฤหัสบดีตัวแทนของทางการไทยจากหลายกระทรวงนะครับยืนยันในการแถลงข่าวว่าได้ส่งคนจีนเชื้อสายอุยกูร์กลับตามคำร้องขออย่างเป็นทางการของจีนโดยเป็นกระบวนการที่เริ่มมาแล้วเป็นหลักเดือนโดยการส่งตัวนั้นเป็นไปโดยสมัครใจและจากนี้ไทยจะติดตามตรวจสอบสวัสดิภาพของผู้ที่ถูกส่งกลับต่อไป ทั้งนี้การแถลงข่าวยังได้เผยแพร่ภาพของชาวอุยกูร์ขณะที่เดินทางถึงจีนและได้รับการต้อนรับจากครอบครัวซึ่งเป็นภาพที่ได้รับมาจากทางสถานทูตจีนนะครับ VOA Thai ถามคำถามเรื่องนี้ไปยังโจชัวเคอร์ลันซิกนักวิชาการอาวุโสด้านเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากสถาบัน Council on Foreign Relations นะครับเขากล่าวว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่จีนและไทยนั้นมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้นขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่าง ที่มีกับสหรัฐนั้นลดน้อยลงครับ โดยเคอร์ลันซิกกล่าวว่าท่าทีของไทยนั้นสอดคล้องกับนโยบายไทยก่อนหน้านี้เพียงแค่หนักหนากว่าและคิดว่าการขาดแรงกดดันจากนานาประเทศในขณะนี้รวมถึงจากฝั่งสหรัฐนั้นอาจทำให้ไทยมีแนวโน้มที่จะส่งตัวกลับมากขึ้นครับ ในพิธีแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าการแจ้งความจำนงจากประเทศที่สามที่จะรับชาวอุยกูร์ไปนั้นครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อราวสิบปีก่อนโดยทางการไทยได้ส่งตัวไปแล้วราวหนึ่งร้อยคนและหลังจากนั้นไม่มีการร้องขอใดๆจนกระทั่งมีคำร้องมาจากทางจีนซึ่งเป็นประเทศต้นทางครับ ทั้งนี้ไทยมาพัวพันกับเรื่องนี้หลังมีการพบและควบคุมตัวชาวอุยกูร์ที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยหลังจากลี้ภัยจากจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และย้อนไปเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลทหารของไทยนั้นส่งตัวชาวอุยกูร์มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนซึ่งส่วนมากเป็นเด็กและผู้หญิงไปยังประเทศตุรกีซึ่งเป็นประเทศที่สามทว่าหลายสัปดาห์หลังจากนั้นก็ส่งตัวชายชาวอุยกูร์หนึ่งร้อยคนกลับจีนท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาคมนานาประเทศครับ แหล่งข่าวระบุกับ วี โอ เอ ว่าขณะนี้ยังเหลือชาวอุยกูร์อีกห้าคนที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำและขณะนี้ วี โอ เอ ไทยยังไม่สามารถยืนยันชะตากรรมของกลุ่มคนที่เหลือดังกล่าว เสียงจากเวทีนานาประเทศนะครับโวเคอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติมีแถลงการณ์ในวันพฤหัสบดีว่าการตัดสินใจของรัฐบาลไทยละเมิดกฎหมายและมาตรฐานด้านสิทธิมนุษยชนสากลอย่างชัดเจนว่าด้วยการส่งผู้ลี้ภัยกลับไปเสี่ยงต่อการเผชิญอันตราย โดยเติร์กเรียกร้องให้จีนเปิดเผยสถานที่ที่ชาวอุยกูร์เหล่านี้พำนักและรับประกันว่าพวกเขาจะได้รับการปฏิบัติตามมาตรฐานสิทธิมนุษยชนสากล สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติรวมถึงประชาสังคมอื่นๆนะครับเช่นองค์กร Amnesty International เคยประเมินว่านับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวอุยกูร์ในจีนมากกว่า หนึ่งล้านคนถูกนำตัวเข้าค่ายที่ทางการจีนนั้นระบุว่าเป็นศูนย์อบรมวิชาชีพและทักษะเพื่อต่อต้านแนวคิดสุดโต่ง หลังจากนั้นรายงานของ ยู เอ็น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นระบุว่าพบหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามีการซ้อมทรมานการใช้แรงงานบังคับและสภาพความเป็นอยู่ที่ไร้มนุษยธรรมในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งทางการปักกิ่งนั้นได้ออกมาปฏิเสธ ทางด้านอีเลนเพียร์สันผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียขององค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ระบุว่าก่อนหน้านี้ไทยปฏิเสธกระแสข่าวการจะนำตัวชาวอุยกูร์กลับจีนมาโดยตลอดจนกระทั่งมีความเคลื่อนไหวล่าสุดครับเธอมองว่าการทำเช่นนี้นั้นบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของไทยในเวทีนานาชาติในฐานะสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ทางด้านซาร่าบรูคส์ผู้อำนวยการ Amnesty International ประจำประเทศจีนเผยว่าการบังคับส่งตัวบุคคลเหล่านี้กลับไปยังจีนหรือชาวอุยกูร์คนใดก็ตามเสี่ยงทำให้พวกเขานั้นตกอยู่ในภาวะถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ในวันพฤหัสบดีครับหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนตอบสื่อมวลชนในการแถลงข่าวประจำวันว่าการส่งตัวกลับจากไทยครั้งนี้กระทำบนพื้นฐานกฎหมายของไทยและจีนรวมถึงกฎหมายและระเบียบปฏิบัติระหว่างประเทศตามการรายงานของ เอ พี โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวด้วยว่าสิทธิและผลประโยชน์โดยชอบตามกฎหมายของบุคคลที่เกี่ยวข้องได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามครับมาโค รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็มีแถลงการณ์ในวันพฤหัสบดีประณามไทยอย่างรุนแรงต่อการส่งตัวชาวอุยกูร์ดังกล่าวนะครับโดยระบุว่าการส่งกลับไปยังจีนนั้นเป็นสถานที่ที่พวกเขาจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามวิถีทางที่ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นที่ซึ่งชาวอุยกูร์นั้นเผชิญกับการตกเป็นเหยื่อถูกบังคับใช้แรงงานและการกระทำที่ทารุณโดยรูบิโอกล่าวว่ารัฐบาลไทยจะต้องยืนยันและตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบว่าทางการจีนนั้นได้ปกป้องสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์ครับ
ครับก็เป็นข่าวที่เรานำมุมมองหลายส่วนนะครับมานำเสนออย่างครบถ้วนครับอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่กรุงวอชิงตันนะครับที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนั้นก็เป็นเจ้าภาพต้อนรับผู้นำของหลายประเทศนะครับตั้งแต่ผู้นำอิสราเอลผู้นำจอร์แดนนะครับแล้วก็นายกญี่ปุ่นไม่นานนี้ก็มาเยือนที่กรุงวอชิงตันล่าสุดนะครับก็คือคราวของนายกรัฐมนตรีอังกฤษนั่นเองนะครับโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเปิดทำเนียบขาวต้อนรับนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษในวันพฤหัสบดี
ครับ
โดยถูกคาดหมายนะครับว่าจะใช้โอกาสนี้หารือเรื่องสงครามในยูเครนนะครับ สำนักข่าวหลายแห่งตอนนี้รายงานด้วยนะครับว่าทางอังกฤษนั้นก็เชิญประธานาธิบดีทรัมป์อย่างเป็นทางการให้ไปเยือนอังกฤษและมีท่าทีตอบรับนะครับ ก่อนหน้าการหารือครั้งนี้นะครับประธานาธิบดีสหรัฐนั้นไม่รับปากอย่างเต็มที่ว่าจะการันตีความมั่นคงต่อรัฐบาลยูเครนซึ่งรวมถึงการสนับสนุนเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพเพื่อให้เกิดการหยุดยิงนะครับระหว่าง รัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ทางนายกสตาร์เมอร์นั้นเรียกร้องครับ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าผมหวังว่าจะมีปัญหานั้นให้กังวลเขาบอกว่าการรักษาสันติภาพเป็นเรื่องง่ายมากเรื่องที่ยากก็คือเรื่องของการทำให้เกิดข้อตกลงนั่นเองตามความเห็นของผู้นำสหรัฐนะครับ ตอนนี้ยังมีความเห็นต่างนะครับในหมู่พันธมิตรยุโรปเรื่องการส่งทหารไปยูเครนในอนาคต ซึ่งอังกฤษนั้นสนับสนุนแผนที่ฝรั่งเศสเป็นผู้เสนอแต่ว่าโปแลนด์และบางประเทศไม่เห็นด้วยครับ ผู้นำอังกฤษกล่าวเมื่อวันพุธว่าผมเชื่อแน่ว่าเราต้องการให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืนและเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นเราต้องการันตีเรื่องความมั่นคงนะครับ นายกสตาร์เมอร์เสริมว่าอังกฤษนั้นจะทำตามส่วนที่ตนรับผิดชอบเพื่อส่งเสริมมาตรการนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพแต่ต้องได้รับการสนับสนุน จากสหรัฐอยู่ข้างหลังด้วย ขณะที่ผู้นำรัสเซียนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินปฏิเสธข้อเสนอใดๆที่เกี่ยวข้องกับกองกำลังรักษาสันติภาพในยูเครนนะครับเขากล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าชนชั้นนำตะวันตกนั้นพยายามสั่นคลอนการเจรจาที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ระหว่างรัฐบาลมอสโกและวอชิงตัน เจ้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐรายหนึ่งที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อกล่าวนะครับว่าฝ่ายอเมริกันนั้นกังวลเรื่องการส่งทหารลงพื้นที่โดยทางการกรุงวอชิงตันนั้นต้องการเห็นการหยุดยิงในทางปฏิบัติมากกว่าข้อตกลงสันติภาพที่ครอบคลุมกว้างขวางนะครับ นักวิเคราะห์เจสซีน เวเบอร์แห่งกลุ่มงาน Geostrategy ขององค์กร German Marshall Fund กล่าวว่านายกรัฐมนตรีสตราเมอร์นั้นน่าจะใช้โอกาสในการพบกับทรัมป์ย้ำว่าประเทศยุโรปจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาสันติภาพในสงครามรัสเซียยูเครนนะครับแล้วก็มีข่าวนะครับว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ตามเวลาสหรัฐนั้น
ครับ
ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นก็จะพบกับทรัมป์ที่กรุงวอชิงตันนะครับ รายงานข่าวเป็นอย่างไรนะครับเราจะนำมาเสนอครับ นั่นก็เป็นช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับช่วงต่อไปครับเรามีเรื่องราวอีกหลายส่วนนะครับแล้วก็ยังไม่พ้นเรื่องของความสัมพันธ์สหรัฐกับยุโรปนะครับและตอนนี้นะครับอยากจะเชิญให้ทุกคนนั้นเข้ามาดู live stream ของเรานะครับทาง YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ VOA Thai ครับและยังติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับได้ทางช่องทางอื่นๆเช่น ไอ จี แพลตฟอร์ม X และ Spotify VOA Thai ครับ ครับข่าวต่อมาเป็นเรื่องของการค้านะระหว่างสหรัฐกับ
ครับ
อี ยู ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคุณเยี่ยมยุทธ
ครับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นั้นกล่าววันพฤหัสบดีนะครับว่ายุโรปพร้อมที่จะสู้สุดกำลังต่อมาตรการกำแพงภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐบาลสหรัฐนำโดยโดนัลด์ทรัมป์นั้นเคยพูดถึงครับตามการรายงานของ เอ พี ครับ การประกาศสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันของยุโรปนี้มีออกมาเมื่อทรัมป์เดินหน้าขยายความร้าวฉานในกลุ่มพันธมิตรของสองฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกครับหลังประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันเตือนก่อนหน้านี้ว่ากรุงวอชิงตันจะยกเลิกการรับประกันด้านความมั่นคงแก่พันธมิตรยุโรป โดยคำประกาศจุดยืนของยุโรปในวันพฤหัสบดีนั้นเป็นการตอบโต้คำพูดของทรัมป์ที่กล่าวต่อผู้สื่อข่าวว่าสหภาพยุโรปถูกตั้งขึ้นเพื่อเล่นงานสหรัฐอเมริกานั่นคือจุดประสงค์ของกลุ่มและพวกเขาก็ทำตามนั้นได้ดีพร้อมกล่าวเสริมด้วยว่าภายใต้รัฐบาลสหรัฐที่มีตนเป็นผู้นำนั้นทุกอย่างที่ว่ามาจะต้องหยุดลงทันที นายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทัสก์แห่งประเทศโปแลนด์ซึ่งรับหน้าที่ประธานหมุนเวียนของ อี ยู ออกมาโต้กลับทรัมป์โดยระบุในโพสต์ทางแพลตฟอร์ม X ครับว่า อี ยู ไม่ได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อเล่นงานใครแต่ตรงกันข้ามกลุ่มนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาสันติภาพและเพื่อทำให้เกิดความเคารพระหว่างประเทศต่างๆเพื่อสร้างการค้าที่เสรีและเป็นธรรมและเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับมิตรภาพระหว่างสองฟากมหาสมุทรแอตแลนติก นายกรัฐมนตรีเปโดรซานเชสแห่งสเปนออกมาร่วมแย้งในเรื่องนี้ด้วยนะครับและกล่าวว่าจะยืนหยัดต่อสู้กับผู้ที่มุ่งทำร้ายเราด้วยกำแพงภาษีที่ไม่เป็นธรรมและคำขู่ไกลๆต่ออธิปไตยของเรา ทั้งนี้ อี ยู ได้เตือนแล้วว่าทันทีที่สหรัฐประกาศเก็บภาษีนำเข้าใหม่ตามที่ขู่นะครับทางกลุ่มก็จะดำเนินมาตรการตอบโต้ที่แข็งกร้าวต่อสินค้าจากอุตสาหกรรมโดดเด่นของสหรัฐเช่นเหล้าเบอร์เบิลกางเกงยีนและรถจักรยานยนต์ครับ นายกซานเชสกล่าวด้วยว่าสเปนและ อี ยู ทำงานร่วมกันมาหลายเดือนและจะดำเนินมาตรการโต้ตอบอย่างหนักแน่นและจะสู้ในฐานะกลุ่ม โฆษกด้านการค้าของคณะกรรมาธิการยุโรปโอลอฟจิลกล่าวว่า อี ยู จะไม่ยอมต่อรัฐบาลทรัมป์หากมีการประกาศตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาจริงๆและเมื่อค่ำวันพุธครับทรัมป์ออกมากล่าวย้ำเรื่องนี้ว่าสหรัฐก็พร้อมจะรับมือกับทุกอย่างโดยระบุว่าเราเป็นเหมือนไหเงินไหทองเราเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและพวกเขาสามารถแก้เผ็ดสหรัฐได้แต่มันจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราจะหักดิบเราจะเลิกซื้อสินค้ายุโรปทันทีและในกรณีนั้นเราจะเป็นฝ่ายชนะนั่นคือสิ่งที่ผู้นำสหรัฐกล่าวเมื่อวันพุธนะครับ แต่ทางโอลอฟจิลกล่าวโต้ความเห็นของทรัมป์เกี่ยวกับการกำเนิดขึ้นของ อี ยู นะครับว่าสหภาพยุโรปคือตลาดเสรีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและยังเป็นผู้ทำประโยชน์ให้สหรัฐเสมอมาและ อี ยู นั้นอำนวยความสะดวกด้านการค้าการลดต้นทุนให้ผู้ส่งออกสหรัฐและปรับแก้กฎและมาตรฐานต่างๆให้มีความสอดคล้องกัน ทาง อี ยู ประเมินว่ามูลค่าการค้ากับสหรัฐนั้นอยู่ที่ราว หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าโลกนะครับโดยก่อนนี้ทำร้องเรียนว่าสหรัฐขาดดุลการค้ากับ อี ยู ที่ได้ดุลมากมายในหมวดสินค้าต่างๆแต่ อี ยู ชี้ว่าสหรัฐเองได้ดุลคืนมาบ้างจากหมวดการค้าบริการซึ่งชี้ให้เห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเกิดสงครามการค้าใดๆครับ
ครับ ตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กนะครับ เมื่อตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กปิดทำการวันนี้ดัชนีสำคัญสำคัญอยู่ในแดนลบอย่างชัดเจนนะครับ โดยเห็นแรงเทขายหุ้นเทคโนโลยีหนักๆนะครับ อย่างเช่นหุ้น NVIDIA ที่เป็นแนวหน้าเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ดาวโจนส์นะครับติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดหกสอง นะครับ มาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ติดลบ เก้าสิบสี่จุดสี่เก้า ปิดที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด NASDAQ ลดลง ห้าร้อยสามสิบจุดแปดสี่ ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดสี่สอง ราคาทองคำลดลง หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีก ห้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่ บาทกับอีก เจ็ด สตางค์นะครับ อยากจะคุยถึงเรื่องสุขภาพนะครับ นานๆทีมีข่าวสุขภาพมาฝากคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เป็นเรื่องของโรคหัดนะครับ ที่มีการระบาดในสหรัฐรอบล่าสุด แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรายแรกเป็นเด็กในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ พบผู้เสียชีวิตรายแรกในรอบ สิบ ปีจากโรคหัด โดยเด็กที่เสียชีวิตครั้งนี้นั้นอยู่ในเขตชนบททางตะวันตกของรัฐเท็กซัส แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ ที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่รัฐเท็กซัสกล่าวว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสดังกล่าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน และมีอีก เก้า คนอยู่ในรัฐนิวเม็กซิโกนะครับ ตามปกติโรคหัดในสหรัฐเกิดจากผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศนำไวรัสชนิดนี้เข้ามาติดประชากรในประเทศนะครับ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า อัตราการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดก็ลดลงทั่วโลกนะครับ ในสหรัฐเกณฑ์ขั้นต่ำนะของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัด เขาตั้งไว้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรวัยอนุบาลนะครับ แต่ว่ารัฐส่วนใหญ่ในประเทศนั้นทำได้ไม่ถึงระดับดังกล่าว เมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่อังกฤษมีผู้ป่วยโรคหัด สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย สูงสุดเป็นสถิติใหม่ตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลของอังกฤษปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่สหรัฐครับ มีการยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อหัดอย่างน้อยใน สิบแปด รัฐเมื่อปีที่แล้ว และพบตามเมืองใหญ่ๆ เช่น นิวยอร์ก ฟิลาเดลเฟีย และชิคาโกนะครับ ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสาม องค์การอนามัยโลกประเมินว่ามีผู้ติดเชื้อหัดทั้งหมด สิบล้านสามแสนคน แล้วก็มีเสียชีวิตกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ โดยส่วนใหญ่นั้นคือเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ภูมิภาคที่มีการระบาดมากที่สุดคือบางพื้นที่ในแอฟริกาตะวันออกกลางและเอเชีย ในเขตซึ่งประชาชนมีรายได้ต่ำและขาดบริการด้านสาธารณสุขนะครับ มาที่ข่าววงการบันเทิงกันบ้างนะครับมีนักแสดงออสการ์นะครับ
ครับ
จีนแฮกแมนเสียชีวิตนะครับแล้วก็เสียชีวิตพร้อมกับภรรยาที่บ้านพัก ใครที่ติดตามผลงานนะครับอย่าลืมติดตามข่าวนี้จากคุณเยี่ยมยุทธครับ
ครับเจ้าหน้าที่นั้นพบร่างของจีนแฮกแมนนักแสดงระดับตำนานเจ้าของรางวัลออสการ์นะครับรวมถึงภรรยาเสียชีวิตในบ้านพักในรัฐนิวเม็กซิโกเมื่อวันพุธตามเวลาในสหรัฐครับ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ระบุเพียงว่ากำลังมีการสอบสวนหาสาเหตุของการเสียชีวิตของทั้งสองนะครับแม้ว่าจะไม่มีเหตุที่บ่งชี้ความผิดปกติหรือกรณีต้องสงสัยใดๆก็ตามครับ รายงานข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ นั้นแวะเจ้าหน้าที่แวะเยี่ยมแฮกแมนที่บ้านเพื่อตรวจสอบความเป็นอยู่ของนักแสดงวัย เก้าสิบห้า ปีผู้นี้นะครับก่อนที่จะพบว่าเขาเสียชีวิตพร้อมกับเบสซี่อาราคาวาภรรยาวัย หกสิบสี่ ปีรวมถึงสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ทั้งสองด้วยครับ แฮกแมนนั้นเป็นศิลปินนักแสดงชาวอเมริกันที่รับบทบาทต่างๆมากมายเลยนะครับคุณรัตพลตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาทั้งบนเวทีบรอดเวย์รวมถึงในจอแก้วและในภาพยนตร์กว่า แปดสิบ เรื่องโดยได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง The French Connection ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และรางวัลนักแสดงสนับสนุนชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ Unforgiven เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ นอกจากนั้นแฮกแมนซึ่งปรากฏตัวในบทแอคชั่นเขย่าขวัญและตลกมากมายนะครับยังได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลออสการ์จากบทอื่นในภาพยนตร์เรื่อง Bonnie and Clyde เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้ง I Never Sang for My Father ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และเรื่อง Mississippi Burning ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ และหนึ่งในบทบาทที่ผู้ชมจำนวนไม่น้อยนั้นอาจคุ้นเคยกับแฮกแมนก็คือบท Lex Luthor ที่เป็นคู่ปรับตัวฉกาจของซูเปอร์แมนนะครับที่นำแสดงโดยคริสโตเฟอร์รีฟเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และนักแสดงระดับตำนานผู้นี้นะครับปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในภาพยนตร์ก็คือเรื่อง Welcome to Mooseport ในปี สองพันสี่ นะครับก็เป็นการเสียชีวิตของดาราชื่อดังนะครับที่วันนี้เนี่ยสื่อในประเทศเนี่ยก็รายงานเรื่องนี้แล้วก็พากันตั้งคำถามแล้วก็ติดตามความคืบหน้าอยู่ตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเสียชีวิตทั้งครอบครัวรวมถึงสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงเอาไว้พร้อมกันนะครับ
ครับทางฝั่งตำรวจนั้นก็ทำงานสืบสวนกันอย่างใกล้ชิดกับเหตุการณ์นี้นะครับส่วนสำหรับผมเนี่ย จีนแฮกแมนเป็นที่รู้จักสำหรับผมหนังนี่ค่อนมาทางปลายชีวิตการแสดงของเขาแล้วก็คือเรื่อง
ครับ
The Royal Tenenbaums ที่ได้รับการกำกับโดย เวส แอนเดอร์สันซึ่งเป็นผู้กำกับมือทองนะครับใครติดตามนะฮะผลงานของจีนแฮกแมนเรื่องไหนนะครับเขียนมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ของเรานะครับเอาละครับข่าวปิดท้ายวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่มาจากทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์กนะครับคือคุณผู้ชม มาดูภาพกันเลยดีกว่า ม้าตัวหนึ่งนะครับตกลงไปที่บึงที่มีน้ำแข็งเย็นจัดนะครับในทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์กแต่ว่าต่อมาเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นนะครับจำนวนมากแล้วก็เจ้าหน้าที่นะจะเห็นภาพว่าน้องเนี่ยตกลงไปในบึงนะครับน้ำแข็งแล้วคนเนี่ยพยายามที่จะช่วยดึงขึ้นมานะครับภาพจากกล้องของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับแสดงให้เห็นการร่วมแรงร่วมใจของตำรวจเมือง Saratoga Springs นะครับแล้วก็คนในพื้นที่ที่ดึงเจ้าม้าเพศผู้ตัวนี้ที่ชื่อสไลนะครับน้ำหนักเกือบหกร้อยกิโลกรัมนะครับ ขึ้นมาจากหลุมน้ำแข็งในช่วงเย็นวันจันทร์นะครับ อาลีเอิร์นส์นะครับเจ้าหน้าที่ แล้วก็เป็นเจ้าของม้านะครับเป็นเจ้าที่โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็เป็นเจ้าของม้าตัวนี้เนี่ยกล่าวว่าในตอนแรกเมื่อเธอเห็นม้าเล่นอยู่บนบึงที่จับตัวเป็นน้ำแข็งก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับเพราะว่าเคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้อยู่บ้างครับแต่พอมองดีๆนะครับพบว่าเจ้าสไลด์วัยยี่สิบสองปีนั้นตกลงไปในน้ำแข็งนะครับก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งคนให้มาช่วยเหลือกันนะครับ หลังจากผู้คนแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามเข้ามาช่วยอย่างทุลักทุเลเป็นเวลาหลายนาทีนะครับในที่สุดเจ้าสไลด์นั้นก็หลุดขึ้นมาจากบ่อแล้วก็ถูกนำส่งไปที่โรงพยาบาลม้า Root and Riddle Equine Hospital ที่เอิร์นส์เองก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคอยู่นั่นนะครับ ในแม้ในตอนแรกนะครับสไลด์นั้นมีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกตินะครับแต่ต่อมาในวันพุธมันก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้ที่สำคัญคืออดเล่นใกล้บึงอีกต่อไปครับคุณยมยุทธเพราะว่าคุณเอิร์นส์เจ้าของนั้นได้ติดตั้งรั้วที่มีกระแสไฟฟ้าป้องกันไว้รอบๆบึงแห่งนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวข่าวสารมากมายที่วันนี้ทาง วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนำมาฝากในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนครับผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉายาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพล คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
โอ้พูดถึงยีนแฮกแมน แม้ว่ายังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงเสียชีวิตไป ครบถ้วนทั้งคน ทั้งสุนัขแบบนั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็เรา ก็รำลึกถึงหลายเรื่องนะคะ อย่างภาพยนตร์ที่เมื่อวานที่บ้านดิฉันก็เปิดภาพยนตร์เก่ามากหลายสิบปี Uncommon Valor ถ้าใครเคยได้ยินเป็นความกล้าแบบหลังสงครามเวียดนามที่มันทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดไว้ลูกหายไปแล้วคุณพ่อติดตามหาจีนแฮกแมนเป็นคุณพ่อที่ตามหาลูกสืบเสาะอะไรต่อมีอะไรเนี่ยค่ะสองวันก่อนข่าวยีนแฮกแมนเลยคุณรัตพลคุณเยี่ยมยุทธฟังแล้วตกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมคุ้นๆเหมือนเราเพิ่งเห็นเขาไม่นาน
โอ้
<laughs> อะไรทำนองนี้นะคะเผื่อใครจะนึกถึงเรื่องเดียวกันได้นะคะ
ครับก็โลดแล่นอยู่ในวงการมานานแล้วก็ อายุ เก้าสิบห้า ใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
เดี๋ยวอายุ ยืนมากเลยนะครับเก้าสิบเกือบหนึ่งร้อยปีเลยนะครับ
เราก็ฝากฝากผลงานไว้มากมายนะอย่างที่ทาง
ใช่
วี โอ เอ list มาเนี่ย ก็มีชื่อดังหลายเรื่องนะแต่ผมเกิดไม่ทันนะ
เช่นกันครับ
Bonnie and Clyde นะครับก็เป็นก็เป็นหนังเรื่องดังนะครับแล้วก็
<chuckles>
I Never Sang for My Father ก็เป็นหนังเป็นภาพยนตร์ดังนะคุณ
ค่ะ
นพรัตน์ใช่ไหมที่ฝากมาบอกว่าเป็นที่ประทับใจของคุณนพรัตน์ก็คือบท
Lex Luthor ใช่
เป็น
ไหมครับ
Lex Luthor นะคู่ปรับของซูเปอร์แมนเวอร์ชันไหนฮะเวอร์ชันคริสโตเฟอร์รีฟนะปีเจ็ดแปดแล้วก็ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม
ครับตอนที่ผมรู้ความแล้วเนี่ยคริสโตเฟอร์รีฟก็คือประสบอุบัติเหตุแล้วนะครับก็คือดูไม่ทันพูดง่ายๆแต่ว่าเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการพูดถึงแม้กระทั่งตอนที่ผมโตขึ้นมาแล้วก็มีการรีเมคหลายภาคนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นเป็นเรื่องราวที่ที่ผมต้อง
ค่ะ
ต้องกลับไปย้อนดูจริงๆครับบทบาทของนักแสดงระดับตำนานคนนี้ครับ
อย่างอย่างที่ผมเคยเห็นพอพอนึกนึกเนี่ยก็จำได้แล้วโอเคเคยเล่น The Royal Tenenbaums นะครับเป็นบทพ่อแล้วก็ Bird Cage อันนี้ก็เป็นหนังที่แบบช่วงปลายอาชีพของนักแสดงของ แฮกแมนก็คือเอ่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่จำได้นะ คุณธีรัตน์บอกว่าเรื่อง
ค่ะ
Uncommon Valor เหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปตามดูเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องที่
ครับ
ลองลองดูนะคะ เรามีหนังเก่าๆเปิดดูแล้วก็เปิดดูก่อนวันที่เสียชีวิตสักสองวันเองค่ะ ยังคิดว่า เอ๊ะ เหมือนเรานึกว่าเขาเพิ่งแสดงไปที่ไหนได้เป็นหนังเก่า แล้วเขาทำไมเขาเสียชีวิตออกไปนับดู เก้าสิบห้า ปีเข้าไปแล้วผลงานเพียบเลย ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็แฟนๆของนักแสดงผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณเรื่องราวที่น่าสนใจมากหลายมิติหลายมุมมองจาก วี โอ เอ นำโดยคุณรัตพลและคุณเยี่ยมยุทธรวมถึงทีมงาน วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ